สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะฮะ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะที่เราออกทริปนะครับคุณผู้ชมนะฮะ เป้าหมายอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬนะฮะ
เอาเหรอ นี่เป็นไงนะพี่แอลเนาะ ไม้อะไรครับ สองไม้ สองครับ เสือส่วนเอาส่วนไหน
หอยจ้อ
เอาจอเหรอจอดั้งเดิมหรืออะไร
ดั้งเดิม วันนี้มีผู้ร่วมทริปก็จะมีนะฮะลุงช่างนะฮะเสือพาไปข้างหน้าเลยนะฮะวันนี้นั่งหน้าแทนป้านะ แล้วก็มีบ่าวมืดนะน้องบอสลูกชายนะฮะน้องบ๊วยนะฮะ
ต้นห่อหนึ่งครับ
ภรรยาเนาะ เป็น 5แล้วนะฮะ
จอกี่ไม้เสือ จอกี่ไม้ครับ
ไม้เดียวครับ
จอดั้งเดิมหนึ่งไม้
6แอน 7
อะไรนะครับ
น้องฟาง8นาเดียนะฮะ ส่วนอีกคันหนึ่งก็จะเป็นพี่โก ต้นอะไรเนาะ ปุ๊มิวแล้วก็คุณตุ๊กกี้นะฮะ12 คนนะฮะวันนี้นะครับ
ครับคิดดีๆอันนี้คืออะไรอะไรเกี๊ยวอะไรเนี่ย
เกี๊ยวไก่จ้า
แล้ว
ไก่กุ้ยช่ายจ้า
เอาไม้หนึ่งลองดูอุ้ยกุ้ยช่ายเดี๋ยวชอบป่ะ
มันออกใหม่เหรออ๋อ
คนละไม้เสือคนละไม้ เอาสองไม้เลยครับเอาใส่จ้อไม้หนึ่งถุงที่เป็นจ้อน่ะไม้หนึ่งแล้วก็ตรงใส่ไก่ผมไม้หนึ่ง พอเราแยกส่วนกันครับ ครับเราไม่กินรวมกันครับ
ฮันแน่
ไอ้แอบถ่ายอ่ะอุ้ยเป็นข่าวแน่เลยอ่ะไม่แอบถ่ายทำไมเนี่ย
อะไรกันเนี้ยอะไรกันเนี้ย
ไม่ต้องมาถ่ายเลยไม่ชวนน่ะ
รู้หมดเลย
อะไรกันเนี้ย
ต้องมาถ่ายห้ามถ่าย
สั่งกาแฟยังมั้ง
ห้ามถ่ายเลยไม่ชวน
มาได้ยังไงเนี่ยไม่เห็นบอกเลยว่าจะมา
ก็พี่ไม่ชวนแล้วหนูจะกล้ามาเหรอ
พี่ยังไม่บอกหนูเลยเหรอ
พี่ก็ต้องมีคนชวนนะเนี่ยพี่ไม่ได้มาเอง
เนี่ย ก็พี่ไม่ชวนหนูหนูก็ไม่กล้ามาหนูก็มา
มี คนขอให้มานะเนี่ยถึงมาเนี่ย
กับคนที่ชวน
<laughs>
หนูงอนพี่แล้ววันนี้เราไม่คุยกันแล้ว
แล้วใครจะคุยกับ ปุ๊นะถ้าพี่ไม่คุยอ่ะ
โอ้หนูคุยกับหนูมีแม่ซื้อหนูคุยกับแม่ซื้อก็ได้ แต่นั่นถ้าพี่ขาเจ็บหนูไม่แบกพี่ก็แล้วกัน พี่อย่ามาง้อหนูนะ ถ้าพี่ขาเจ็บหนูไม่แบกพี่นะจะบอก หนูปล่อยให้พี่นอนตรงนั้นแหละ
แล้วคุณตุ๊กกี้อยู่ไหนอ่ะ
เข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำครับผม
ได้ต้องเติมพลังค่ะ
วันนี้ต้องเลี้ยงอะไรลุงหรือเปล่าได้ยินนะ
เลี้ยงแล้ว เราเลี้ยงกาแฟแค่แก้วเดียวที่เหลือลุงต้องเลี้ยงเรา
โอ้เป็นสาขาของ คาเฟ่อเมซอนที่ออกแบบได้สวยงามมากเลย FC ดูนะฮะ โอ้สวยเนาะ นะครับมีทั้งนะสวนหย่อมนะฮะมีก็ต้นไม้นะหลากหลายนี่นะครับ แอนมาด้วยเหรอ
ฮะ
แอนมาด้วยเหรอ
มาก็ลูกสาวมา
อ้าวนึกว่าจะไม่มาได้ยินบอก
ไม่ถ้าลูกสาวไม่มาก็ไม่มา
ไม่ เมื่อวานบอกว่าเดี๋ยวจะฝากลูกสาวมาด้วยฝากแต่เงินมา 5,000เราได้ยินอย่างนั้นนะ
ไม่ ลูกบอกว่าถ้าลูกไปแม่ต้องไปด้วย
อ๋อนึกว่าจะฝากเงินมาอย่างเดียว 5,000
เมื่อเช้าลูกบอกว่าไง ไปเก็บเสื้อผ้า <laughs> ก็เลยต้องเรียกเสือแต่ว่าลุงเปลี่ยนอะไรเสือ ลุงเปลี่ยนอะไร
เปลี่ยน plan
เปลี่ยนแผน
เปลี่ยนทริปนะฮะเนื่องจากว่า พี่โอมกับน้ำมนต์ไม่ไป
ไม่ไป
นะฮะ ป้าก็เลยไม่ไปด้วยนะครับพี่เสือก็เลยเป็นตุ๊กตาหน้ารถ นั่งหน้านะฮะ
เดี๋ยวคืนค่าน้ำให้ก่อน
อะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนี่ยน้องบอส
เดี๋ยวคืนค่าน้ำให้เสือก่อนอะ
ค่าน้ำ700นะเมื่อวาน
เมื่อวาน ป้าค่าน้ำอะไรตั้ง700
143ใช่ไหมคะ
เอาเสือไม่ซื้ออะไรเติมพลังเหรอ
ลุงช่างซื้อให้แล้ว
อ๋อลุงช่างซื้อให้แล้ว นะ ไหนยกดูสิลูกบอส
น้องบอส วันนี้หล่อเป็นพิเศษนะฮะ
โอ้โห ต้องพยายามชวนบอสชวนคุย
ใส่เสื้อคอปกแล้วดูหล่อไงใส่เสื้อคอปก
นะเขาจะได้ คุยนะ FC อบอุ่นเนาะนี่ เมื่อวานไปไงไปเล่นน้ำสนุก สนุก แล้วอยากกินอะไรอีกเสือ
อืม
อยากกินอะไรอีก
อืมพอแล้ว เดี๋ยวเด็กน้องๆได้อะไรน้องๆเด็กๆอ่ะ
แมวแมวมานี่แมวเร็ว แมวมานี่
มีว่าตัวแสงป่ะ แสง
แมว แมว มาเอาตังกับผู้ใหญ่ใจดีก่อนแล้วเร็ว
แสง
อ้าวหมิวได้ตังค์เหรอ
แสง
เร็ว ผู้ใหญ่ใจดีเก็บไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ให้ทำไมหมิวหมิวมัน
ป้าวารีป้าวารีให้ค่าขนม
นั่งรถมาฟรีๆของครับ อันนี้เป็นไรให้พี่ใช่ไหม
ค่าน้ำมันเติมน้ำมัน
เอ้า100ก็จะเอาเหรอ
เออถ้าเติมน้ำมันไง
นั่งรถมาเนี่ยน้ำมันก็ไม่ได้เติมของเขาอ่ะ
เออ
พอดีมี
ฮะเงินทอน
600 มี 600 มี600แต่ว่าเมื่อวานแบ่งไปหมดแล้ว
ฮะ มี 600 ให้เด็กๆหมดแล้ว
เหลือน้องหมิว
หมิวจะเอาปะล่ะ
ก็เลยเก็บให้น้องหมิววันนี้
เอาเหรออย่าโกหก เอาดีๆเอาไหม เป็นเด็กอย่าโกหกสิเอาไหมอ่ะ
นะ ขอบคุณป้าวารีลูกขอบคุณป้าวารี
เอาไหว้สวยๆลูกไหว้สวยๆอ่ะ
ขอบคุณป้าวลีนะคะ
ขอบคุณป้าวารีแห
เออ
ขอบคุณป้าวันนี้ด้วยนะคะ
จ้าขอบคุณป้าวรีเกิดอะไรขึ้น
ป้าวรีให้ค่าขนม
เอา ให้ค่าขนมพอดี
ไม่ทันแล้วปุ๊ไม่ทันแล้ว
ไม่ ตอนแรกจะ
ให้ช้าไปเนี่ยเสียซื้อไปแล้ว
ไม่ตอนแรกน่ะจะให้พี่น่ะซื้อขนมมาแจกเด็กๆแต่เผอิญว่าเมื่อวานนี้เปลี่ยนทริปเที่ยวอยู่แล้วก็เลยให้ตังค์เลยให้ซื้อขนมเองมันจะเหลือ100
ตัง100เมื่อกี้
เราก็แต่ว่าเราไม่ได้ให้เฟิร์นเนาะนะเพราะว่าให้เฉพาะนี้เนาะเดี๋ยวเฟิร์นเดี๋ยวแม่ให้เอง
เอาข้าวไหม
ตอนนี้เรายังไม่บอก FC บอกหรือยังว่าเราจะไปไหน
ไม่รู้เหมือนกันต้องถามลุงช่าง
ยังไม่รู้นะฮะต้องดูในคลิป
ไม่เราไม่ยังไม่รู้เลยว่าลุงจะพาไปไหน
นั่นแหละต้องรอดูในคลิป
เราดูในคลิปว่าเราจะไปไหนใช่ไหมเออ
ว่าจะไปไหน
นี่พาไปเผานั่นเผาอิฐ
ฟัง ลุงช่างจะพาไปเผา
เผาอิฐอย่างเงี้ยเผาลงสีข้าวลงสีข้าวแบบ
ลูกสาวคอยนะดูซื่อนะยังบอกว่าพาไปเผาอะไรวะ
เห็นปะ ลงสีเลย กล่องลงสีนะ
วันนี้ทริปนี้นะจาก พ่อก็กับน้องแดงเนาะนะคะ เปลี่ยนแปลง
คือเมื่อวานเราคุยกันว่าเราจะไปอะไรนะภูทับเบิกนะฮะ
จ้า
ตอนนี้บ่าวบรรณากับลูกสาวก็ตื่นแต่เช้ารอ แล้วก็โทรมาถามลุงว่าจะออกมากี่โมง
เออ
จะได้วางแผนการเดินทาง
บ่าวนาถึงขั้นหัวเราะเลย
บ่าวบรรณาเป็นยังไงลุง
โอ้เหรอ
<laughs> หัวเราะ
บอกเปลี่ยนแผน
เออ
เออบอกเปลี่ยนแผนนะ เพราะว่า ชายค่อยไม่ไปสักคนเลยค่อยเปลี่ยนแผนค่อยไม่ไป
แอดเสือเด้งก็หอบเสื้อผ้าเต็มกระเป๋าเลยฮะ
ย้ายบ้าน
ลุ
กะไปนอนค้างคืน
งบอกว่าไปเอาเสื้อผ้ามาขึ้นรถเราก็กำลังกวาดอยู่ดีๆเสื้อผ้าพวกเจ้าแล้ว
ให้มาปักหมุดแล้วมัน6 ชั่วโมงกว่าไง6 ชั่วโมงกว่าถ้าเราออกสายก่อน9 โมงไปถึงนู่นก็บ่าย 3 โมง 4 โมงเย็น มันก็จะไม่ได้บรรยากาศ
พรุ่งนี้เด็กเราจะเปิดเทอมด้วยใช่ไหมลุง
ครับ
28ก็ไปโรงเรียนแล้ว
พี่โกกำลังอร่อย
ไปจ่ายค่าเทอมกับไอ้นั่นมั้ง
ไก่จ้อ
กับ ทำความสะอาดโต๊ะ
ครับผมนะฮะ
พรุ่งนี้ไปจัดโต๊ะใช่ไหมลูก พรุ่งนี้ไปจัดโต๊ะทำความสะอาดโต๊ะบอกเด็กจะไปโรงเรียนตื่นหรือยังโอเคนะ FC เนาะ
นะครับก็อัปเดตนะฮะบรรยากาศการเดินทางแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ
สำหรับบรรยากาศนี้ก็อัปเดตล่าสุดนะคะ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะครับนะฮะ
FC